สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Mother Instincts เป็นเรื่องราวของอลิสกับเซลีน ทั้งคู่ต่างก็มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มีสามีที่ประสบความสำเร็จในการงาน ลูกชายของพวกเธอน่ะก็อายุไล่เลี่ยกัน แต่ชีวิตที่แสน perfect ในครั้งนี้ต้องพังทลายลง เพราะว่าอุบัติเหตุที่น่าเศร้า ความรู้สึกผิด ความสงสัย และก็หวาดระแวง มันได้กลายเป็นสิ่งที่เข้ามาขับเคลื่อนชีวิตพวกเธอ ในการต่อสู้กับสภาวะจิตใจที่ไม่แน่วแน่ จนกระทั่งสัญชาตญาณของความเป็นแม่ได้ถูกขับออกมา พร้อมกับด้านมืดที่เกินกว่าใครจะเข้าใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นมาที่เซลีน ซึ่งเป็นคุณแม่ของแม็กซิม ที่ได้เดินทางกลับมายังบ้าน เมื่อเธอเข้ามาในบ้านก็พบว่ามีคนรอเซอร์ไพรส์อยู่มากมาย โดยทุกคนได้แอบ happy birthday กับเธอ รวมถึงเอลิเซ่เพื่อนบ้านของเธอด้วย ซึ่งก็เป็นคุณแม่และก็มีลูกที่มีชื่อว่าทีโอ โดยเซลีนกับเอลิเซ่นั้นถือว่าสนิทกันมาก เพราะมีลูกในวัยเดียวกัน และเวลามีปัญหาอะไรก็จะคอยให้คำปรึกษากันอยู่เสมอ บวกกับที่สามีของพวกเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน โดยสามีของเซลีนเนี่ยมีชื่อว่าเดเมียน ส่วนสามีของเอลิเซ่นั้นชื่อว่าไซมอน โดยในงานวันเกิดนั้นเอลิเซ่ก็เอาของขวัญมาให้กับเซลีน ซึ่งก็เป็นสร้อยคอที่ทำให้เธอน่ะดีใจอย่างมาก ในระหว่างงานเลี้ยง ทั้งแม็กซิมและก็ทีโอก็ได้เอากล่องคุกกี้แล้วก็วิ่งออกไปนอกบ้าน เอลิเซ่ตกใจอย่างมาก เธอเลยพยายามตามหาลูก เพราะว่าลูกของเธอนั้นกินคุกกี้ไม่ได้ ก่อนที่เด็กสองคนจะออกมาจากที่ซ่อน พร้อมกับที่เอลิเซ่น่ะตวาดใส่ลูกของเธออย่างหนัก จนทำให้ทีโอน่ะกลัวมาก และเด็กๆก็ได้เข้าบ้านไป ส่วนทางฝั่งของเซลีนเนี่ยก็บอกกับเอลิเซ่ว่าเธอเข้มงวดกับลูกของเธอมากเกินไป และนั่นอาจทำให้เด็กเครียดก็ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น เป็นวันที่เด็กๆเนี่ยต้องไปโรงเรียน แต่ว่าแม็กซิมเนี่ยเกิดป่วยก็เลยไปไม่ได้ และระหว่างที่เอลิเซ่กำลังทำสวนอยู่ที่บ้านของเธอ เธอก็มองเห็นแม็กซิมที่ออกมาช่วยแมวที่มันติดอยู่บนหลังคาบ้าน โดยเด็กน้อยเนี่ยกำลังปีนระเบียงบ้านอยู่ แต่ว่าก็เผลอตกลงมา เอลิเซ่ก็เลยวิ่งเข้าไปที่บ้านของเซลีนและก็พยายามเรียกเธอ จนทั้งคู่เนี่ยได้รู้ว่าแม็กซิมลูกของเซลีนนั้นได้ตายไปแล้ว เซลีนเสียใจอย่างมากที่ลูกของเธอนั้นตาย ส่วนทางฝั่งของเอลิเซ่ก็เสียใจเช่นกัน ที่ไม่สามารถจะช่วยลูกของเพื่อนไว้ได้ ทั้งเอลิเซ่และก็ไซมอนสามีของเธอน่ะต่างก็ให้กำลังใจบ้านของเซลีน โดยที่เอลิเซ่นั้นก่อนให้กำลังใจกับเดเมียนสามีของเซลีน แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่กอดเธอกลับ ราวกับว่าเธอมีส่วนผิดที่ไม่สามารถจะช่วยลูกของพวกเขาไว้ได้ ก่อนที่เอลิเซ่เนี่ยจะขอเจอกับเซลีนเพื่อนของเธอ แต่เดเมียนก็บอกว่าพวกเราอยากอยู่เพียงลำพัง เมื่อเธอกลับมาที่บ้านเธอเนี่ยก็เข้ามากอดลูกของเธอที่กำลังนอนหลับอยู่ และเธอก็คิดไม่ออกเลยว่าถ้าลูกของเธอเป็นอะไรไป เธอจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่ทางครอบครัวของเอลิเซ่กำลังทานอาหารกันอยู่ เธอก็ทำใจบอกเรื่องการตายของแม็กซิมให้กับทีโอได้รู้ โดยบอกว่าแม็กซิมนั้นเกิดโชคร้ายเลยทำให้ไม่สามารถจะกลับมาได้อีกแล้ว แล้วเธอกับสามีก็มาคุยกันก่อนที่สามีของเธอจะไปทำงานโดยคุยกันว่าลูกของตัวเองเนี่ยไม่มีท่าทีตกใจกับการตายของเพื่อนเลยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากระหว่างที่เธอกำลังบอกลาสามีอยู่เธอก็สังเกตว่ามีคนมองลงมาจากหน้าต่างบ้านของเซลีนแล้วเธอก็ตัดสินใจเข้าไปกดกริ่งหน้าบ้านของเซลีนแต่ก็ไม่มีใครมาเปิดประตูให้เลยเธอก็เลยตัดสินใจกลับบ้านก่อนที่เธอจะพบว่าลูกของเธอคุยกับเซลีนอยู่เรื่องของแม็กซิมอาลิเซ่เนี่ยก็เลยเข้ามาคุยกับเซลีนและเอลิเซ่เนี่ยก็ถามว่าเธอจะหลบหน้าไปทำไมเซลีนก็บอกว่าเธอไม่ควรจะทิ้งลูกของฉันให้ตกหน้าต่างอย่างนั้นเอลิเซ่เนี่ยก็เลยบอกว่าเธอเรียกเขาแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมฟังเซลีนเลยบอกว่าเธอยังช่วยลูกของพวกเขาได้ไม่มากพอโดยที่เอลิเซ่เนี่ยได้มาปรับทุกข์กับไซมอนแล้วสามีของเธอเนี่ยก็บอกว่าอย่าไปคิดมากที่เซลินพูดอย่างนั้นเพราะว่าเพิ่งเจอเรื่องที่เลวร้ายมาสักพักเด็กน้อยทีโอเนี่ยก็เข้ามาที่ห้องแล้วก็บอกว่าเขาลืมตุ๊กตากระต่ายเอาไว้ที่สวนหลังบ้านของเซลีนไซมอนเลยบอกว่าค่อยไปเอาพรุ่งนี้โดยในเช้าวันรุ่งขึ้นก็เป็นงานศพของแม็กซิมที่โบสถ์ซึ่งทางบ้านเอลิเซ่นั้นก็ได้ไปที่งานด้วยส่วนทางฝั่งของเซลีนก็หันมามองเอลิเซ่ด้วยสายตาที่แปลกๆราวกับว่าเพราะว่าเธอที่ทำให้ลูกของเซลีนต้องตายและระหว่างทางที่แขกเข้าไปบอกลาศพของแม็กซิมทีโอก็เห็นตุ๊กตากระต่ายของเขาในโลงศพของแม็กซิมด้วยทำให้เขาเกิดโวยวายขึ้นว่านั่นน่ะคือตุ๊กตาของเขาก่อนที่พ่อแม่จะลากตัวของเขาออกไปเมื่อเข้ามาในรถพ่อของทีโอน่ะก็ตวาดใส่เขาและก็ถามว่าลูกรู้ไหมว่าลูกทำอะไรลงไปนั่นน่ะเป็นงานศพของเพื่อนลูกนะแต่ทีโอน่ะก็เถียงใส่พ่อแล้วก็บอกว่านั่นน่ะคือกระต่ายของเขาพ่อก็เลยฉุนขาดและก็ตบหน้าเขาไปหนึ่งที1 เดือนถัดมาซึ่งวันนี้ก็คือวันกีฬาสีโรงเรียนอนุบาลของทีโอเซลินก็มาที่โรงเรียนนี้ด้วยเพื่อจะมาหาทีโอแล้วทีโอเนี่ยก็ถามว่าเซลินจะมาดูการแสดงของเขาไหมเซลินเนี่ยก็เลยบอกว่าจะมาดูอย่างแน่นอนแล้วเธอก็บอกว่ามีของจะให้ด้วยซึ่งเซลินเนี่ยก็เอาตุ๊กตากระต่ายของทีโอมาให้กับเขาแล้วก็บอกว่าวันนั้นเธอแค่อยากให้ตุ๊กตาของทีโอน่ะติดตัวแม็กซิมไปด้วยเพราะว่าทีโอนั้นเป็นเพื่อนรักของเขาพอพูดเสร็จทีโอเนี่ยก็กอดเซลินซึ่งขณะนั้นเอลิเซ่เนี่ยก็ได้เฝ้าดูอยู่แล้วเธอเนี่ยก็โผล่เข้ามาขัดจังหวะและก็บอกกับทีโอว่าตอนนี้ลูกต้องซ้อมแล้วระหว่างทางที่กำลังเดินเซลินเนี่ยก็เป็นลมตรงทางเดินเอลิเซ่ก็เลยพาเธอไปห้องพยาบาลและเซลินก็ขอโทษที่เดือนก่อนเธอพูดไม่ดีใส่ก่อนจะบอกว่าตอนนั้นเธอรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากเธอเลยอยากแบ่งปันความรู้สึกผิดกับใครสักคนก่อนที่เอลิเซ่เนี่ยจะบอกว่าเธอเข้าใจและทั้งสองคนเนี่ยก็ปรับความเข้าใจกันแล้วเย็นนั้นเอลิเซ่ก็ยกทั้งบ้านมาทานข้าวที่บ้านของเซลีนเพื่อจะเป็นการฉลองที่ทั้งสองบ้านกลับมาดีกันแต่เดเมียนสามีของเซลีนไม่ยอมลงมาเจอพวกเขาและระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่เอลิเซ่เนี่ยก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำชั้นบนของบ้านแล้วเธอก็ได้ไปเจอกับห้องห้องหนึ่งซึ่งก็เป็นห้องของเดเมียนที่มีอาหารและก็เหล้าว่างอยู่กับพื้นก่อนที่เดเมียนจะโผล่มาจากห้องน้ำในสภาพที่เมามายพร้อมกับที่เขาเนี่ยเข้ามากอดเอลิเซ่แล้วก็ถามว่าคิดถึงลูกของเขาไหมเหมือนกับว่าตัวเขาน่ะยังรู้สึกเสียใจกับการจากไปของลูกต่อมาไซมอนสามีของเอลิเซ่เนี่ยก็เห็นว่าทีโอลูกของเขานั้นหลับไปบนโซฟาบ้านของเซลีนเขาก็เลยพากลับไปที่บ้านซึ่งก็ทำให้เอลิเซ่ได้อยู่กับเซลีนเพียงลำพังและเซลีนเนี่ยก็ระบายกับเอลิเซ่ว่าเดเมียนสามีของเธอนั้นโทษเธอที่ทำให้ลูกของเขาน่ะตายมาโดยตลอดถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดแต่เธอก็รับรู้ด้วยสายตาและตอนนี้เธอเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าเธอจะเป็นบ้าแต่เอลิเซ่เนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของเธอเลย แล้วเธอก็แนะนำให้เซลีนไปหาจิตแพทย์ แต่ว่าเธอเนี่ยก็บอกว่าจิตแพทย์ช่วยเธอไม่ได้หรอก เช้าวันถัดมาเซลีนเนี่ยก็เดินทางมาที่บ้านของลิเซ่และก็ถามว่าเธออยากจะชวนทีโอน่ะไปเล่นที่บ้านได้ไหม ก่อนที่ลิเซ่เนี่ยจะอนุญาต แล้วก็บอกว่าแค่1ชั่วโมงเท่านั้นทีโอก็เลยดีใจอย่างมาก แล้วลิเซ่เนี่ยก็มาทำสวนที่หลังบ้านต่อ ก่อนที่เธอจะสังเกตว่าทีโอนั้นเล่นอยู่ริมหน้าต่าง เธอก็เลยวิ่งเข้าไปหาเขาแล้วก็บอกว่าลูกมาทำอะไรตรงนี้ ก่อนที่เซลีนน่ะจะออกมาแล้วก็ถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เอลิเซ่เนี่ยก็บอกว่าเธอทิ้งลูกชายของฉันไว้ เอลิเซ่เนี่ยก็เลยบอกว่าเธอทิ้งลูกฉันไว้ใกล้กับหน้าต่างที่เปิดอยู่ ถ้าลูกของเธอตกลงมาน่ะจะเป็นยังไง แล้วเซลีนเนี่ยก็บอกว่าขอโทษ เอลิเซ่ก็เลยมาคุยกับสามีเรื่องที่เกิดขึ้น สามีของเธอก็เลยบอกว่าเธอคงจะคิดมากไปเอง แต่เธอก็บอกว่านี่คือบททดสอบที่เซลีนสร้างขึ้นมา เพราะว่าตอนที่เธอจะไปช่วยทีโอ เธอเนี่ยก็คลานผ่านช่องลัดที่ข้ามไปที่บ้านของเซลีนได้ เหมือนกับเธอกำลังทดสอบว่าทำไมวันนั้นอลิเซ่ถึงไม่ยอมใช้เส้นทางนี้ไปช่วยลูกเธอ และในวันเกิดของทีโอเซลีนก็มาร่วมงานด้วย เพราะว่าลูกของเธอน่ะอยากให้มา ก่อนที่เซลีนจะมาชงน้ำชาให้กับซาน่าย่าของทีโอที่มาร่วมในงานวันเกิดด้วย พร้อมกับที่เธอน่ะคุยกับเอลิเซ่ว่าเธอจะหนีหน้าฉันทำไม เอลิเซ่น่ะก็เลยสวนคืนไปว่าวันนั้นน่ะเธอตั้งใจจะให้ทีโอน่ะไปเล่นที่ริมหน้าต่างใช่ไหม เซลีนน่ะก็เลยบอกว่าไม่ใช่ และเซลีนน่ะก็ถามเธอว่าเธอคิดว่าฉันจะทำแบบนั้นกับลูกของเพื่อนจริงๆเหรอ ก่อนที่เธอจะเดินหนีไป และทันใดนั้นเองเอลิเซ่เนี่ยก็รู้สึกผิด เธอก็เลยตามไปขอโทษเซลีนแล้วก็บอกว่าฉันขอโทษที่วันนั้นน่ะไม่ได้ใช้เส้นทางลัดเพื่อจะไปช่วยลูกของเธอ ต่อมาเอลิเซ่เนี่ยก็พาซาน่ากลับมาที่บ้านเพราะรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังป่วยอยู่ ในระหว่างทางที่ขับอยู่อาการของเธอเนี่ยก็แย่ลงเรื่อยๆ แล้วเธอก็ขอลงจากรถก่อนจะวิ่งเข้าไปในทุ่งหญ้าและก็หมดสติไปพร้อมกับหัวใจวายตาย ระหว่างที่เอลิเซ่อยู่ที่โรงพยาบาลเธอก็นึกขึ้นได้ว่าซาน่าน่ะได้กินน้ำชาที่เซลินชงให้ แล้วหมอเนี่ยก็เรียกเอลิเซ่เข้าไปคุยส่วนตัว พร้อมกับที่เธอได้ถามหมอว่าซาน่าน่ะหัวใจวายได้ยังไง ในเมื่อที่เธอน่ะทานยาเป็นประจำ หมอเลยบอกว่าในวัยของเธอน่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าเธอก็ไม่พอใจกับการวินิจฉัยของหมอ และก็บอกว่าขอชันสูตรศพดู เพราะอยากรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เมื่อเธอกลับมาที่บ้าน เธอเนี่ยก็เข้าไปหายาที่ซาน่ากินในรถ แล้วก็นำมาเก็บเอาไว้ที่ลิ้นชัก ก่อนที่เธอจะไปฟังผลการวินิจฉัยสาเหตุการตายของยา หมอเลยบอกว่ามีบางอย่างที่เขายังไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าเขาน่ะไม่พบว่ามีการรับยาเลย เธออาจจะไม่ได้กินยาจริง ๆ หรือว่าแค่แกล้งกินก็เป็นได้ เมื่อกลับไปถึงบ้าน เอลิเซ่เนี่ยก็เข้ามาหายาของซาน่าที่เธอเก็บไว้ แต่เธอเนี่ยก็พบว่ามันไม่อยู่แล้ว ต่อมาครอบครัวของเธอเนี่ยก็ได้มาทานอาหารกับครอบครัวของเซลีนอีกครั้งหนึ่ง เอลิเซ่เนี่ยสงสัยว่าเซลีนเป็นคนฆ่าซาน่า และทันใดนั้นทีโอเนี่ยก็โผล่มาจากห้องครัวพร้อมกับอาการหายใจไม่ออก โดยในมือของเขาถือคุกกี้อยู่ ไซมอนกับเอลิเซ่เนี่ยก็เลยรีบพาเขาไปที่โรงพยาบาล และระหว่างที่เอลิเซ่เนี่ยกำลังรอการวินิจฉัยของหมออยู่นั้น เซลีนก็ได้โผล่มาที่โรงพยาบาล และก็ถามว่าทีโอเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นั่นเลยทำให้เอลิเซ่น่ะโมโหอย่างมากก็เลยวิ่งไปบีบคอเซลีน และก็ถามว่ายังกล้ามาอีกเหรอ เธอน่ะตั้งใจจะฆ่าเขาใช่ไหม แต่ว่าไซมอนก็รีบพาเซลีนออกไป ต่อมาเอลิเซ่เนี่ยก็คุยกับสามีของเธอว่าเซลีนน่ะรู้แล้วว่าทีโอน่ะแพ้อะไร และก็ยังทิ้งขนมไว้ในห้องครัวเพื่อจะให้เขามากินอีก ไซมอนเลยบอกว่ามันไร้สาระ และก็บอกว่ามันน่ะเป็นเหตุบังเอิญ บวกกับตัวเขาน่ะก็เป็นคนอนุญาตให้ทีโอน่ะไปเล่นในห้องครัวเอง ก่อนที่เอลิเซ่น่ะจะบอกว่ารู้ไหมว่าซาน่าน่ะตายได้ยังไง ทั้งที่เธอเป็นคนที่เคร่งครัดกับการกินยาอย่างมาก เธอเลยบอกว่าเธอไปหาหมอชันสูตรศพมาแล้ว พร้อมกับบอกว่าเซลีนนั้นเป็นคนแอบเปลี่ยนยา และนั่นก็ทำให้เธอขาดยาจนหัวใจวายตาย ซึ่งเธอก็ได้เก็บกล่องยาไว้ แต่กล่องยาน่ะหายไปแล้วเพราะว่าเซลีนขโมยไป เมื่อไซมอนน่ะได้ฟังเรื่องทั้งหมด ก็เลยลากเอลิเซ่น่ะมาที่รถ แล้วก็เปิดเกะรถพร้อมกับหยิบกล่องยาขึ้นมา แล้วก็ถามว่านี่ใช่ไหมที่เซลีนน่ะเป็นคนขโมยไป และไซมอนก็บอกว่าเมื่อเช้าเจอมันอยู่ในรถ พร้อมกับที่เขาน่ะต่อว่าเอลิเซ่ว่าเธอน่ะปะติดปะต่อเรื่องราวมั่วๆขึ้นมา ก่อนที่ทั้งคู่น่ะจะพาทีโอกลับมาที่บ้าน และเธอน่ะก็บอกกับไซมอนว่าเราต้องย้ายบ้านหนี ส่วนไซมอนก็มองว่าเธอต้องได้รับการรักษาทางจิต วันรุ่งขึ้นเอลิเซ่น่ะก็ไปรับทีโอจากโรงเรียน แล้วทีโอน่ะก็พบว่ามีกล่องของขวัญวางอยู่หน้าบ้าน โดยที่มีการเขียนไว้ว่าของขวัญแด่ทีโอจากเซลีน แต่เอลิเซ่น่ะก็ไม่ยอมให้ลูกของเธอเปิดกล่อง เธอก็เลยหยิบของขวัญนั้น และก็โยนไปที่บ้านของเซลีน พร้อมกับตะโกนว่าเอาของขวัญยาพิษของเธอคืนไป จนทีโอน่ะก็โมโหแม่ของเขามากจนวิ่งเข้าไปในบ้าน ก่อนที่เอลิเซ่จะพบว่าทีโอน่ะได้มุดช่องลับไปยังบ้านของเซลีน เธอก็เลยรีบตามเขาไปที่บ้านของเซลีนและก็ถามว่าทีโออยู่ไหน เซลีนเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่รู้ และเมื่อเธอขึ้นไปชั้นบนเนี่ยก็พบว่าทีโอยืนอยู่ขอบระเบียง ตรงที่แม็กซิมเนี่ยตกลงมาตาย พร้อมกับที่เขาเนี่ยได้พูดว่าผมเบื่อแม่ที่ชอบเอาแต่หาเรื่องทะเลาะ เซลีนก็เลยเข้ามาปลอบ และก่อนที่เขาจะตกหน้าต่างไป เธอเนี่ยก็สามารถอุ้มเขาไว้ได้ก่อน ต่อมาเอลิเซ่น่ะรู้สึกผิดอย่างมาก ที่คนที่เธอคิดว่าจะฆ่าลูกของเธอนั้น เป็นคนช่วยชีวิตเขาไว้ และในคืนนั้นเธอเนี่ยก็เข้ามาบอกกับไซมอนว่าเธอจะไปบำบัดทางจิต แล้วไซมอนเนี่ยก็บอกว่าเขาไปเจอบ้านพักที่เพื่อนน่ะย้ายออก แล้วเราจะย้ายไปที่นั่นอีก2อาทิตย์ ก่อนที่เซลีนเนี่ยจะพุ่งไปกอดเขา และในวันรุ่งขึ้นเอลิเซ่เนี่ยก็ไปขอโทษเซลีน เซลีนเลยบอกว่าเราน่ะจะผ่านมันไปได้ ก่อนที่เอลิเซ่เนี่ยจะบอกว่าเธอจะย้ายไปจากที่นี่ภายใน2อาทิตย์ ซึ่งก็เป็นบ้านพักไม่ไกลจากที่นี่ คืนนั้นที่บ้านของเซลีน เธอได้มาคุยกับเดเมียนสามีของเธอ และก็บอกว่าครอบครัวของเอลิเซ่เนี่ยจะย้ายไปภายใน2อาทิตย์ คุณคงจะมีความสุขสินะ เดเมียนเลยบอกว่าเธอกำลังคิดอะไร คิดว่าพวกเขายกลูกชายให้เธอเหรอ แล้วเขาก็พูดว่าเธอทำได้ไง ที่ลืมลูกชายตัวเองเร็วขนาดนี้ เซลินที่โมโหมากก็เลยตบหน้าเขาไปหนึ่งที ส่วนเดเมียนเนี่ยก็บอกว่าปล่อยครอบครัวของเอลิเซ่กับไซมอนไปเถอะ และเมื่อทั้งสองคนจะเข้านอน เดเมียนเนี่ยก็เมาจนไม่รู้สึกตัว และเซลินก็นอนข้างเขาแล้วก็พูดเบาๆว่าขอโทษนะ และก็ฝากบอกแม็กซิมด้วยว่าเธอรักเขามาก ก่อนที่เธอจะเอาผ้าเช็ดหน้าโปะยาสลบ และก็เอาไปให้เขาดมจนเขาสลบไป ก่อนที่จะใช้มีดในกรีดข้อมือเขาทำให้เขานั้นตายคาที่ พร้อมกับจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกรีดข้อมือตัวเอง และในคืนนั้นระหว่างที่เอลิเซ่นอนหลับอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงรถพยาบาลเข้ามารับศพของเดเมียน และเจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งว่าเขาฆ่าตัวตาย เอลิเซ่เนี่ยก็เลยพาเซลีนมานอนที่ห้องรับแขกบ้านของเธอ และในคืนนั้นทีโอเนี่ยก็เดินมาบอกราตรีสวัสดิ์กับเซลีนถึงห้อง ทีโอบอกว่าเขานอนไม่หลับ และเซลีนเนี่ยก็บอกว่าเธอมียาวิเศษที่จะช่วยเขาน่ะนอนหลับได้ ก่อนที่เธอจะเอาผ้าเช็ดหน้าโปะยาสลบให้กับทีโอดม จนทำให้เขาสลบไป และระหว่างทางที่เซลีนกับไซมอนดูทีวีกันอยู่ด้านล่าง ไซมอนเนี่ยก็หลับไปแล้วก็ทำแก้วตก เอลิเซ่เนี่ยก็เลยรู้ทันทีว่าเซลีนวางยาสลบสามีของเธอ ก่อนที่เธอเนี่ยจะเข้าไปดูลูก เมื่อเข้าไปถึงห้องของลูกเธอทันใดนั้นเซลีนเนี่ยก็โผล่มา และก็นำผ้าเช็ดหน้าที่โปะยาสลบโปะไปที่หน้าของเธอ เอลิเซ่พยายามจะสู้กลับจนทำให้เซลีนเนี่ยตกบันไดไป ก่อนที่เธอเนี่ยจะคลานไปหาทีโอและก็พาตัวเขาไปที่โรงพยาบาล แต่ว่าเธอนั้นก็หมดสติไปซะก่อนเนื่องจากฤทธิ์ยาสลบ เซลินพาทั้งเอลิเซ่กับไซมอนที่หมดสติมานั่งรวมกันที่โซฟาหน้าทีวี ก่อนที่เธอจะปล่อยแก๊สในเครื่องทำน้ำร้อน และก็ปิดบ้านทำให้เหมือนกับว่าทางครอบครัวถูกรมควันจนตาย ก่อนที่เซลินจะเข้าไปเปิดหน้าต่างห้องของทีโอเพื่อจะให้เด็กชายรอดชีวิตเพียงคนเดียว และเธอเนี่ยก็กอดกับทีโอราวกับว่านี่เนี่ยคือลูกของเธอจริงๆ และหนังนะก็ตัดกลับมาที่ศาล โดยที่เซลินได้ถูกแต่งตั้งเป็นผู้ปกครองตามกฎหมายของทีโอ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในแผนของเธอ ตั้งแต่ที่ลูกเธอตายเธอก็เหงามาก และก็ทนไม่ได้ที่จะไม่มีลูก ส่วนสามีของเธอก็เป็นคนอมทุกข์ เธอก็เลยตัดสินใจฆ่าสามีและก็ฆ่าครอบครัวของเอลิเซ่ให้หมด เพื่อที่เธอจะได้เป็นพ่อแม่ตามกฎหมายของทีโอเพียงคนเดียว ซึ่งเขาก็คือตัวแทนของแม็กซิม ลูกชายของเธอที่จากไป และในตอนสุดท้ายเซลีนเนี่ยก็เดินมาคุยกับทีโอที่ริมทะเลว่าเราจะคอยเติมเต็มซึ่งกันและกัน ก่อนที่ทีโอและเธอเนี่ยจะเล่นด้วยกันบนชายหาดอย่างมีความสุข แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ต้องขออภัยที่เสียงผมเนี่ยมันแปลกๆเพราะว่าผมไม่สบายและเจ็บคอมากๆเลย แต่ก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะสำหรับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีโครงเรื่องและก็ความซับซ้อนใน character มากๆเลย บวกกับที่ตัวหนังเนี่ยมันเล่นในเชิงจิตวิทยาด้วย และตัวหนังเนี่ยก็สามารถปูจังหวะการเล่าเรื่องมาได้ดี พอถึงช่วงจังหวะ peak นะครับก็ทำได้โอเคมากๆเลย ตอนจบนะก็หักมุมสุดๆ แต่ก็ไม่มาก ส่วนตัวผมคิดว่าหนังเนี่ยมันน่าจะสามารถขยี้ได้มากกว่านี้นะในส่วนของตรงนี้ จริงๆหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีทั้งเวอร์ชัน 2018 และก็ฉบับรีเมคในปี 2024 นะครับก็สามารถไปหากันดูได้เลย โดยรวมสนุกไหมสนุกนะครับผมและก็ต้องเรียกได้ว่านี่เนี่ยคือสันดานแม่จริง ๆ แต่ผมก็อยากจะบอกว่าบางครั้งการที่เราไม่สามารถจะก้าวข้ามอะไรไปได้เนี่ย ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่ผลดีกับตัวเองเลย และการที่เราทำแบบนั้นมันก็เห็นแก่ตัวอย่างมาก การที่เราต้องการของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าผิดแล้วนะครับ และยิ่งเป็นชีวิตของคนด้วยเนี่ยยิ่งผิดเข้าไปใหญ่เลย สิ่งของเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่การเล่นฆ่าทุกคนรวมถึงผัวตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่แย่เกินไปอ่ะ และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.5 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่าเนี่ยได้ไป 55%และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไป